สวัสดีครับเพื่อนครูดนตรีที่เคารพครับ เพลงพื้นบ้านอาเซียนสำหรับครูดนตรีเพลงที่3ของเวียดนาม วันนี้ชื่อเพลง ลีแก้วจ่าย ลีแก้วจ่าย แก้วจ่ายหมายถึงทอดแห ที่จริงตามตัวอักษรเนี่ยก็ต้องแปลว่าดึงแห หรือสาวแห แต่ถ้าแปลว่าดึงแหหรือสาวแหนี่ก็คงจะไม่เข้าใจกันเท่าไหร่เพราะบ้านเราไม่เรียกว่าดึงแห ก็เข้าใจยากไม่เข้าแก๊ปอะ สู้แปลว่าทอดแหไม่ได้ เพลงลีแก้วจ่ายเนี่ยสะท้อนถึงการทำงาน แล้วก็วิถีชีวิตที่สนุกสบาย คือคนเวียดนามกับคนไทยนี่ก็รักสบายไม่ต่างกัน ไปลงแหไปทอดแหลงอวนจับปลาแต่ไม่สนปลาหรอกครับ เก็บพายเอาไว้ก่อน ปล่อยเรือลอยเท้งเต้งไปตามสายลมแต่หันกลับมาปิ้งมันเทศแกล้มเหล้า นั่งกินเหล้าสบายใจเฉิบดีกว่า นี่วิถีชีวิต เพลงลี่แก้วจ๋ายเป็นเพลงของเวียดนามใต้ เนื้อร้องและความหมาย ก็ตามตัวบอกว่าอย่างนี้ ซอเลนรอยกังบ่วมจอขวาย กากแจวเลนตาเนื่องโคควาย ห่อเอ่ย เหี่ยวต่อเตียวเฮ้ยเมยใจควานเอ้ยควานห่อ บอแกมาเงียงเหือเออเฮอลาห่อ คงอายจงแจวคงอายจึงแจวเออห่อเออห่อลาห่อเออเฮอ นี่เป็นเนื้อเพลงที่ถอดมาจากภาษาเวียดนาม โน้ตเพลง หลีแก้วใจก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นโน้ตเพลงในอัตรา 2/4 ท่านเปิดโน้ตเพลงดูแล้วก็เล่น เพลงให้จำได้แล้วก็เอาทำนองได้ไว้ก่อนแล้วเนื้อร้องก็มาเปิดดูกัน ตอนนี้ก็เป็นการฝึกกับคาราโอเกะครับขอเชิญท่านเพลินอารมณ์ไปกับเพลงลี้แก้วใจเพลงทอดแหหรือเพลงลงอวนก็ได้ครับ ฟังดูคาราโอเกะที่เขาร้องแล้วก็ร้องตาม ขอบคุณครับ
Gió lên rồi căng buồm cho khói, gác trèo lên ta nướng mồ khoai. Hò ơi, nhậu cho tiêu hết mấy chai, khoan ơi khoan hò bó ghe mà nghiêng người ơ là hò. Không ai trông trèo, không ai trông trèo, ơ hò là hò. Gió lên Rồi căng buồm cho khoái, gác chèo lên ta nướng ngô khoai. Hò ơi, nhậu cho tiêu hết mấy chai, khoan ơi khoan hò bỏ ghe mà nghiêng lưới ơi là hò. Không ai trông chèo, không ai trông chèo, ơ hò là hò. Gió lên rồi căng buồm cho khoái, gác chèo lên ta nướng ngô khoai. Hò ơi, nhậu cho tiêu hết mấy chai, khoan ơi khoan hò bỏ ghe mà nghiêng lưới ơi là hò. Không ai trông chèo, không ai trông chèo, ơ hò là hò. Ơ hò là hò. Gió lên rồi căng buồm cho khoái, gác chèo lên ta nướng ngô khoai. Hò ơi, nhậu cho tiêu hết mấy chai, khoan ơi khoan hò bỏ ghe mà nghiêng lưới ơi là hò. Không ai trông chèo, không ai trông chèo, ơ hò là hò. Gió lên rồi căng buồm cho khoái, gác chèo lên ta nướng ngô khoai. Hò ơi, nhậu cho tiêu hết mấy chai, khoan ơi khoan hò bỏ ghe mà nghiêng lưới ơi là hò. Không ai trông chèo, không ai trông chèo, ơ hò là hò. Gió lên rồi căng buồm cho khoái, gác chèo lên ta nướng ngô khoai. Hò ơi, nhậu cho tiêu hết mấy chai, khoan ơi khoan hò bỏ ghe mà nghiêng lưới ơi là hò. Không ai trông chèo, không ai trông chèo, ơ hò là hò. Ơ hò là hò.